สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox map Super ระเบิดเอาชีวิตแล้วอะ เฮ้ยหลุมศพ อยู่ตรงนี้ได้ยังไง ผมก็เคยเป็นนะ เคยเป็นหลุมศพ เห็นหลุมศพตรงนี้แหละ ว่าเคยเป็นเพราะว่าเด็กดีนะ ผม ไม่ค่อยว่างนะครับก็ ผมเหนื่อยกับการ เรียนหนังสือครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะผมก็ทำการบ้านบ่อยด้วยนะผมก็ต้อง พักผ่อนเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็ มันด่านที่ผมหมดนี่ ได้เล่นแล้วได้เล่นด่านได้เล่นเป็น เก็บเหรียญ5 บาท ตำรวจมาแล้วเพื่อนโอ้โหมี2รูปเลยนะครับโอ้โหตัวเต็มที่เลยครับ ตอนนี้เราก็จะ วิ่งเล่นนะวิ่งรอบๆแต่อย่าใกล้ระเบิดเด็ดขาด นี่มันบ้านของแม่มดนี่นะ แต่เข้าไปไม่ได้มันเป็น ของตกแต่ง <laughs> สวยดีนะ โอ้โหระเบิดรูปแบบแล้วโอ้ย เกือบโดนผมเกือบโดน มันคือฟองสบู่นะผมเคยโดนแล้วนะครับ เก็บเหรียญต่อเก็บเหรียญ เอาของปลอมเหรียญของปลอมหนีมาทันจนได้ มันเลเซอร์มาแล้ว เพื่อนๆก็ดูอยู่ตรงนี้นะ มันมาแล้ว ใหญ่เกินเฮ้ยผมโดนฟองสบู่แล้วโอ้ลอยตัวเลย ระเบิดแรงเตะบอลโอ้ยไม่ทันแล้ว เก็บเหรียญเก็บเหรียญ3 บาท โอ้โหมีเยอะมากเลย3 บาท นี่ก็10 บาท โอ้ยระเบิดโอ้ เลือดผมไม่ลดนะ เมื่อกี้ผมเห็นระเบิดตัวสีเขียว มีหน้าด้วย เฮ้ยผมเห็นกำดักนะครับ ใช่หรือเปล่า เบื่อนะอุ้ย เปิดรอยเลือดนะ โดนระเบิด โอ้ สูง แต่ไปไม่ถึง ขอบฟ้าเลย ไปไม่ถึงขอบฟ้าครับเพราะว่ามันเป็นกำแพงครับกระดูกกำแพง โอเคผมผ่าน โอ้โห มันแบบรุนแรง สุดนะครับ เลยเยอะ เลือดเกือบสุดนะครับโอ้เจ็บบอลเล่นเจ็บบอลเล่น ระเบิดแล้วผมไปเจ็บที่กลาง โอ้โหสงครามระเบิดนะครับมหาพิบัติระเบิด เก็บเหรียญให้ได้บวก5 บาท โอ้โหระเบิดลูกใหญ่นะครับ จะลองจากกระถางสีม่วงเอ้ย มีสิ่งของแตกแล้วผมแตกไม่ทัน ก็ใช้กับเป็นระเบิดเฮ้ย พิซซ่าตกมัน ตก ตรงที่ผมพอดีโอ้โห แต่ว่าผมดวงดีนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว ผม เซอร์ไวซิวนะครับตอนนี้ ผมก็เล่นแมตช์นี้ก็ผมเคยเล่นแมตช์นี้บ่อยนะ ตอนนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อยเล่นแมตช์นี้เท่าไหร่เฮ้ยลาวาลาวา เกือบตายเกือบตายลาวาอุ้ยตำรวจมาครับจังหวะนี้นะ จะเป็นไอ้ระเบิด กด F มาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้20 บาทด้วยโอ้โหเยอะเลยนะ มันเป็นด่าน ของเล่นนะครับของเล่นบล็อก ของเล่นเด็ก มันคือกับดักนะครับถ้าผมไม่ลองเหยียบที่ขานะ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบดีกว่าเปลี่ยนใจผมจะลองเหยียบ แต่ผมต้องหนีก่อนเพราะว่า ผมต้องหนีลูกระเบิดก่อน กำดักดูหรือเปล่า หรือว่าหายไป หรือว่ามีคนเหยียบแล้วเฮ้ยเหรียญอะไรเนี่ย65 บาทโอ้โหเยอะ เหรียญเล็กน้อยแต่มีราคาเยอะมาก ไม่เยอะมากนะแค่15 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าราคาน้อยนะครับ แปลว่าเงินน้อยนะครับ มันเป็นแค่หน่วยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกซิวๆนะเราเผลอไปกินพิซซ่า ไม่เป็นไรผมนี่ระเบิดเก่ง เฮ้ยตำรวจมาแล้วหนีหนี มันคือระเบิดมันคือระเบิด ที่ได้เร็วที่สุด ขณะมันเป็นที่บ้านผมก็ รู้สึกโอเคนะสบายนะ <laughs> วิ่งเล่นอย่างเดียวเฮ้ยมันตกใกล้ผมแล้วไปดีกว่า เฮ้ยปีโนมา ดูบอลเป็นของธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเหยียบดู ระเบิดหรือเปล่า ไม่เห็นระเบิด มันเป็นเปียโนเอาไว้ทับหัวคนหรือเปล่านะครับ ผมเดาเอานะ ผมไม่เคยโดนเปียโน เหยียบ นะ เจ๊เจ๊เอาเจ๊เล่นเจ๊เล่น เอาไปให้ศัตรูเอาให้คนอื่นเอาไม่ใช่ ผมโดนเอง ต่อไปผมต้องหาพิซซ่าให้ได้ แต่ว่านะครับระวังพิซซ่าดีนะครับ yes พิซซ่าแล้ว อร่อย ทุกเรื่อง โอเคผมผ่าน มันเป็น แบบนี้นะครับเป็นแมตช์ที่ง่ายมากสำหรับผม โอ้โห นั่นมันคือด่านคาร์บอย ว้าว คาร์บอยตะวันตกเอาผมทำอันนี้ตก <laughs> บล็อกอ่อน ผมว่าแข็งติดตัว ผมว่ามันติดพื้น ขึ้นเล่นหลังคาซะก่อน อุ้ย ผมจะนอน นอนสบายนอนสบายสักหน่อย เหนื่อยแล้วต้องนอนสักพัก เอาแต่เร็วจัง แต่เร็วเกิน ไปนะ ตอนนี้ผมไม่ถูกเล็งนะครับ เอา ผมโดนในถั่วระเบิดไปเรียบร้อย แต่ผมไม่โดนระเบิด ไม่โดนระเบิด ระเบิดผ่านตัวผ่านผมฉะนั้น คุยอยาก ไปคนเดานี้ด้วย บวก50 บาทโอ้โหโคตรดีเลย ต่อไปมันคือ ฝนหรือเปล่ามันคือจรวดนะ จรวดที่เป็นรูประเบิด ที่จริงเป็นแบบระเบิดนิวเคลียร์ อุ้ย3 2 1อุ้ยอยาก รอดไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมถูกเล็ง อุ้ยผมต้องหนีก่อน ไม่ค่อยมีเวลาแบบดูตัววงกลมกว้าง บวก10 บาทโอเค กระโดดถอยหลัง โอ้โหสุดยอด กระโดดขึ้นบนสูงสุด ดูเพื่อนๆวิ่งเล่น เฮ้ยตัวสองอันตัวสองตำรวจโอ้โหเยอะเกินไปเนี่ย เยอะเกินไป ผมใส่ผมชีวิตผมไว้ก่อน แต่ระวังตกลาวาด้วย หมดเวลาพอดีเลย ด่าเอ้ยเย่ เล่นด่าน มีบันไดด้วย ตอนนี้คอมก็ยังเปิดนะครับ มันจะเป็นหน้าจอ Windows 10 เราเป็น มนุษย์ตัวจิ๋ว <laughs> ที่นี่ไม่มีคนที่ตัว ไม่ใช่ตัวจิ๋วทั้งหมด เอ้ย เฮ้ยผมจะถุงเงินผมเพิ่งเคยเห็นนะ แต่ผมไม่เคยเก็บ ผมไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่า เก็บ2เหรียญให้ได้ ระเบิดมาอีกแล้วกับดับหนีก่อน โอ้โหระดับสุด 4.0 ผมเคยผ่านมาแล้วนะ เคยผ่านในครั้งนั้นจนในระดับ 4.0 ตอนนี้ผมกำลังหาพิซซ่า แต่ผมต้องหาให้ได้ ตอนนี้เสียงคือระเบิดเท่านั้น แต่พิซซ่าจะหายาก ระเบิดอยู่ใกล้ผม ไม่ได้ไปใกล้เลย ระดับไหนเอ่ย 3.25 ถือว่า โอเคนะ คุณในระดับปานกลาง นี่คือแมตช์สนามเด็กเล่น อุ้ยระเบิดระเบิด โอ้ เจ็บจังเลย เฮ้ยผมไม่ตกว่ะ มันไม่ตกครับ เขาสร้างแบบไม่ให้ตัวเราตกข้างล่างครับ เอามีคนนอนแล้วอ่ะนอนด้วยนอนด้วย เอา อุตส่าห์นอนด้วยวะ จะนอนมีเพื่อนด้วยวะ โอ้ยเดี๋ยวว่าระเบิด หลับต่อหลับต่อ มันมาแล้วอุ้ย หนีเนี่ยเกือบไม่ทันเลย ระเบิดซ้ำ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะครับ เอ้า โดนน้ำแข็ง ผมจะ เสียวงกลมโอเค รู้สึกสบายสบาย มีคนมาด้วยครับต่อ เอ้า คนทำหรือเปล่าเนี่ย ฝีมือคนหรือเปล่า เอาน้ำแข็งแตกแล้ว เฮ้ยมันคืออะไรวะ วงกลมนะมันจะเป็นแบบ ผมจะดูคำใหม่นะครับ มันเป็นแบบ มันเป็นรองนะครับ รองพื้นแต่ผมตั้งคำหมายเอาเองนะครับ ใกล้จะหมดเวลาภายใน 15 วินาที สู้ๆครับทุกคนทุกคนสู้ๆอ้าวเราใช้น้ำแข็งเหรอ เหมือนจะเป็นฝีมือคนนะ 3 2 1 รอด จบคลิปเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ